ถึงแล้ว ตลาดชมวิว ตลาดชมวิวกลางเขานะคะ เราจะมาแวะซื้อของฝาก ของฝากค่ะ หาที่จอดก่อน ดูก่อนว่าเราจะซื้ออะไร โอ้ นี่ไงฟักแมว นี่ นี่เราจะซื้ออันนี้ไปฝาก เพื่อนๆ เราได้ฟักแมว จะซื้อยอดฟักแมว ปะเราจะไปซื้อของฝากเพื่อนนะ
ตลาดมง
เขาเรียกว่าตลาดแมว
ตลาดแมว เอาละ
<laughs> เขาเนี่ยเรียก
มง <laughs>
เขาเนี่ยเรียกตลาดแมว เราจะซื้ออะไร เราจะซื้อไอ้อะไรนะฟักแมวเนาะไปผัดน้ำมัน โอ้ยตลาด โอ้มีอันนี้ด้วยอินทผลัม ตัวใหญ่มาก อุ้ยหิว ไม่ใช่แม่ เราไปเดินไปทางโน้นก่อน ไป
พี่คะ ลองชิมเปล่าๆนะคะพี่อันนี้เป็นโวนัทค่ะ พี่คะ พี่อันนี้ด้วย พี่หนูมีใบลืมหัวให้ชิมเข้าไปเลยพี่
โอ้ยไม่ชิม
อืม
โอเคค่ะ เราจะเดิน เราเดินดูให้สุดก่อนเราจะเอาอะไร
อันนี้แบบหนึ่งปีนะหนึ่งปี ยกไปพี่ดูก่อนได้จ้า สิบสองขวดหอมหน่อไม้ค่ะ
พวงผักสิบเจ็ด
ไปดูก่อนได้นะคะ หาอะไรจับได้ค่ะ
แตงหวานเจี๊ยบเลยนะพี่ลองชิมได้ลูกละร้อยเดียวเลยนะครับผักสามอย่างร้อยเดียวก็มีนะ
ที่ถ้าแบบว่าชอบแบบแกะจัดให้มันมันหวานอ่ะ แต่แนะนำตัวที่มันหนักแล้ว อันนี้ยังไม่ค่อยมันเท่าไหร่ ใช่ ก่อนได้ค่ะ
หมดแล้ว เรากินอย่างนี้
แตงลูกละร้อยเดียวเลยนะพี่หวานเจี๊ยบเลยนะคะ ลองชิมแตงได้นะพี่พุทราช็อกโกแลตก็มีนะ
ก่อนได้นะคะ อะโวคาโดมะขามหวานมีจ้า
ตกหนึ่ง
ด้านในก่อนได้ค่ะพี่อั๋ม ก่อนค่ะสามารถห้าสิบค่ะคุณพี่ ชิมได้เลย ไปกินมันล่ะ เอาหกมัดเลยไหม นี่สี่ แม่ค้าแม่ค้าเมาไปมือหนักไปหน่อย
สามมันห้าสิบบาท เท่าไหร่จ๊ะ เดี๋ยวเอาตังค์มา ตังค์เธอ มันสูงกว่าฉันอีกดู
ลูกเล็กลูกใหญ่ กำไรลูกนี้ กำไรลูกนี้ ขอละร้อยเดียวจะเด้งจ๋า เด้งจ๋าถุงละร้อยเดียวค่ะเลือกเลย ได้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกสาวตักใหม่ๆเลย แม่เอาเท่าไหร่เดี๋ยวลูกสาวตักใหม่เลย เอาเอาโลครึ่งร้อยหนึ่งเหมือนเดิม หา
แต่อะไร
ไม่ก็หนู
เอาอะไรไหมได้นี้แล้ว
เข้ามาดูได้จริงอะไรเพิ่มไหมคะ ดูได้ค่ะพี่มีหลายอย่างแม่เอาเท่าไหร่บอกน้องนะ แม่ดูก่อนได้นะคะ เข้ามาเลือกได้เลยนะคะ
มันมัน วันนั้นที่ฉันซื้อ
เข้ามาดูได้ค่ะ ด้านหลังชมวิวถ่ายรูปได้นะ เข้ามาดูก่อนได้นะคะ เดี๋ยวญี่ปุ่นสั่งได้ค่ะ ผักสดเลือกได้
ได้
นะคะ ยอดสี่กรัมห้าสิบเก้ากรัมร้อยนะคะ เข้ามาเลือกได้ค่ะ ของฝากก็มีนะคะ
พอแล้ว พอแล้ว ไม่เอา อ่า ได้แล้ว อะไรสามอะไร อ่า เอาเดี๋ยวร้านนี้แหละที่ซื้อประจำฉันมาทีไรก็ซื้อของ มาของฝาก ได้แล้วครบแล้ว <laughs> ของฝากของฝากเพื่อนอันนี้ ฟักแมว อะไรแล้วก็บวยเนาะ แล้วก็อันนี้ของเรากิน อาหารมันญี่ปุ่น ไปกลับบ้านเดี๋ยวไม่ได้แวะดิ